สวัสดีครับ พบกับผมโอราชพัฒน์ วันนี้จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวย มวยรักมวยชอบนะครับ วันนี้เป็นศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ ประจำวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์มวยคู่แรกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรนิวัฒน์ เจี๊ยบรามอินทรานะครับ พบกับเจ้าจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ เพชรนิวัฒน์นี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับ ต้นๆ ลุ้นนับน็อกครับ ช่วงหลังฟอร์มสดนะครับ ส่วนเจ้าจอมโหดนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือปล้ำรัดฟัดตี สูงยาวเข่าดีนะครับ ขวางหน้าดันแทงดีครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบไปที่เพชรนิวัฒน์ครับ จังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับ ต้นๆ ลุ้นนับน็อกได้ครับ หน้าเสือตัวเงินดีกว่านะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สองนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าปราบศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ พบกับเจ้าเพชรเมืองโอ่ง บ้านไร่มณฑานะครับ เจ้าปราบศึกนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับ กระดูกการผ่านมวยดีครับ ส่วนเจ้าเพชรเมืองโอ่งนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครับ บู๊ดุดันเตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับ ต้นๆ ลุ้นนับน็อกได้นะครับ การยืนระยะปลายๆ ไม่มั่นคงเท่าไหร่นะครับ ทัศนวิจารณ์วันนี้ผมชอบที่เจ้าปราบศึกครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะขาต่อยหมัดรุนแรงครับ ต้นๆ ลุ้นนับน็อกนะครับ การยืนระยะดีกว่านะครับ มั่นคงกว่านะครับ หัวจิตหัวใจดีกว่านะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สามนะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าราชศักดิ์นะครับ วันของโอม MBK นะครับ พบกับเจ้าชามะนาว ม.ราชภัฏอุบลนะครับ เจ้าราชศักดิ์นี่เป็นมวยเข่านะครับ บู๊ดุดันปล้ำรัดฟัดตีดีครับ กระดูกการผ่านมวยดีครับ ส่วนเจ้าชามะนาวนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ สูงยาวเข่าดี ปล้ำรัดฟัดตีดีนะครับ ทัศนวิจารณ์คู่นี้ผมชอบที่เจ้าราชศักดิ์ครับ จังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ บู๊ดุดันปล้ำรัดฟัดตีดีครับ กระดูกการผ่านมวยดีครับ วันนี้จะเบียดเอาชนะไปได้นะครับ ทัศนวิจารณ์คู่ที่สี่นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าธีรพงษ์ ไกรศิริภพ บ็อกซิ่งยิมนะครับ พบกับดอกไม้ป่า สจ.โต้งปราจีนนะครับ เจ้าธีรพงษ์นี่เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ ตั้งรับจับทางดี เก๋าเกมครับ ดักเตะดักแทงดีครับ มีขวางหน้าดันแทงดีนะครับ นักชกฟอร์มสดนะครับ ส่วนเจ้าดอกไม้ป่าเนี่ยมวยซ้ายนะครับ จังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ ต้นๆ อาวุธหนักแรงครับ ทัศนวิจารณ์วันนี้ผมชอบไปที่เจ้าธีรพงษ์ครับ จังหวะฝีมือครบเครื่องครับ หลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีกว่าครับ วงในมีขวางหน้าดันแทงดีครับ สูงยาวเข่าดีนะครับ และผมขอฝากไว้นะครับ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ กดเข้ากลุ่มโอเพ่นแชทนะครับ มีมวยหูให้ฟังฟรีนะครับ มีกิจกรรมมากมายนะครับ ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ